อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่ตอนเช้าเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ที่กด subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์น่ารักรวมถึงขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ ก็จะมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครและแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ ซึ่งก็นุ่นก็มีทยอยทำคลิปลงในสมาชิกบ้างแล้วนะคะ เนื่องจากไม่ได้ทำนานเนาะ ก็จะมีการเริ่มกลับมาทยอยทำคลิปให้สมาชิกได้ดูก่อนนะคะ แล้ว พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนุ่นอาจจะเอามาลงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มาดูกันนะเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร เหนื่อยใจ เหนื่อยเหลือเกิน ฉันเหนื่อยมากๆ ฉันรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ฉันรู้สึกถึง การหมดหวัง การไม่มีแรงการทำงานเยอะๆ แล้วมันทำให้ฉันรู้สึกว่า อยากมีผู้ใหญ่ใจดีสักคนมาคอยดูแล อยากมีคนคอยอยู่เคียงข้างคอยให้คำปรึกษา อยากมีกำลังใจอะที่ผ่านมาเธอก็เป็นกำลังใจให้ฉันได้ดีนะ แต่เหมือนตอนนี้กำลังใจบางอย่างจากเธอมันหายไป เพราะว่าที่ฉันลำบากที่ฉันยอมเหนื่อยขนาดนี้เพราะฉันอยากให้เธอเป็นคุณนาย ได้ สุขสบาย หรือฉันอยากให้อนาคต ของฉันดีขึ้น เพื่อที่ในอนาคตคนที่จะมาเป็นคนรักของฉัน ก็จะได้สบายขึ้นด้วย ฉันมีความมุ่งมั่น มีความฝัน มีความพยายามในความสัมพันธ์ หรือมีการพยายามในทุกๆเรื่องเลย ฉันอยากให้เธอรู้ ฉันอยากให้เธอรู้ว่าที่ฉันยอมเหนื่อย เพราะว่าอยากจะให้ เธอเป็นคนที่โชคดี เวลาที่เราอยู่เคียงข้างกัน เวลาที่เธอเลือกที่จะอยู่เคียงข้างฉัน ตอนนี้แม้เราจะอยู่ไกลกัน แต่ฉันเชื่อว่าสักวันเราจะได้กลับมาอยู่ใกล้กันแน่นอน ฉันคิดถึงเธอตลอดนะ ฉันคิดถึงเธอเสมอ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเลย หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันนะ ฉันรักเธอนะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด ไม่มีวันไหนที่ไม่รัก รักเธอทุกวัน นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอักษรกัน ตัวอักษรนะ จะมีตัว C ค่ะ ดอชดา ดอชดา ตัว C ค่ะ เลข3ค่ะ ตัว Q ค่ะ พุธเสาร์ศุกร์นะคะ วันพุธวันเสาร์วันศุกร์ประมาณนี้ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า